อีกค่ะ
วันนี้พามาเก็บเห็ดนะคะทุกๆคน เก็บเห็ด เห็ดปริ่มน้ำค่ะ
นี่
โย
นี่เปียกถุย
หนูอยากช่วยเหรอลูก
อือ
เก็บเลยลูกอ่ะ เก็บ
เย้
อืม ไป
ดู
นู่นค่ะ ดอกนี่หักแล้ว เห็ดอันนี้ได้สองดาวนะคะเพื่อนๆ เห็ดอันนี้กินได้ค่ะ ออกฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละค่ะ มันปะทะความเย็น ตอนหิมะลงชุดแรก
เอาก็มาเอาก็มา
มีค่ะเห็ดปะปลายเดี๋ยวนูู่
ด
นไงกลุ่มนั้นนะเยอะ
ดูตรงนี้
โอ้เห็นแล้วลูกมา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 เก็บตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ดูมันนี่
เดี๋ยว มาเก็บไหม
โอเค
เห็ดสวยนะลูกเนาะ โอ้ยปริ่มน้ำค่ะทุกๆคน น้ำเยอะ
นี่ปีแห่งนั้นนี่
หนูเห็นอันนั้นเหรอลูก
อี เอาก็มาเก็บได้
โย
โอเค นี่ปีมันไปขาย
หิ้วตะกร้ามาให้แม่ โอ้ เก่งเก่ง
แล้วก็เก็บอันนี้ได้
โย
ตรงนี้ด้วยมันนี้
ตรงโน้นด้วยเหรอลูก ไปไปไปเก็บปะ
เอ๊ะ
โอ้แม่เห็นตรงนี้เดี๋ยวแม่เก็บตรงนี้ก่อนลูกมันดอกโต
โอเคพี่ไปดูตรงนี้
ตรงโน้นเหรอลูก โอ้เก่ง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  โอ้สวยค่ะ นี่ไง นี่ไงลูก
เอ๊นี่ปีมันเห็นแล้ว ดูตรงนี้ดู
โอ้สวยค่ะ
ตรงนี้ดู
มันมีปะปลาย ไปหาเก็บกลุ่มใหญ่ๆมันจะได้สนุก
แม่มาตรงนี้
โยโย
อังกวนี่นู่นมันตรงเก็บ
โยเก็บไปหมดเลยลูก
โอเค อันนี้เป็นมันเห็นตรงนี้
ลูกสาว ชวนพูดค่ะ หกขวบกว่าๆ
ตรงนี้ด้วยมันมี
วันนี้มาเก็บเห็ดกับแม่ หลังเลิกเรียน
ตรงนี้ด้วย
ตรงโน้นด้วยเหรอลูก
และตรงนี้
ย่อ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 อันนั้นเดี๋ยวแม่ตัดขาลูกเดี๋ยวแม่ไปเก็บกลุ่มใหญ่ๆ พาเพื่อนไปเก็บกลุ่มใหญ่ๆค่ะมันจะได้สนุก
โอเค
ทางโน้น
ตรงนี้ด้วย
หัก
แม่ นี่พี่เห็นนะนี่
ย่อย่อ
ไอ้ตาลุยตาขา โอเค
โอ้ เก่ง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  ตาปุดตาตบมือด้วย ว้าวดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ น้องเล่มปีเจอ ดอกใหญ่ค่ะ เดินหาเห็ดรอแล้วค่ะทุกๆคน โอ้เห็ดเปาะง่ายค่ะแกจัดแล้วแห้งหักง่าย ปลานี่งามงามค่ะพี่น้องเบิ้ง พุ่นค่ะ บ่ายสามโมงค่ะ พระอาทิตย์ไปตกห้าโมงแรง
ฮัลโหล
ฮัลโหลปูจู
มา
โอ้โน่น ลูกสาวเห็นเห็ดค่ะมายืนรอเลย มายืนเฝ้าบอกแม่มาเก็บเห็ดอันนี้ ดูค่ะเพื่อนๆ ปาดขาเพิ่นค่ะ ปะทะปะทะความเย็น โอ้ย หนักน้ำค่ะทุกๆคน ขาฟูๆค่ะ มันก็อ่อนๆ นิ่มๆนะคะ เอาไปกินได้ค่ะทุกๆคน แต่ว่าแพนไม่เอานะคะ เพราะแพนมีเห็ดในโฟเซนเยอะแล้ว โอ้สวยค่ะเพื่อนๆ มันนิ่ม เดี๋ยวไปหาซุปไปรอต่อค่ะ เดินก่อนแล้วเลยลูก
เก็บ โอเค
โอ้สวยมากๆเลยค่ะ เก็บไปลูก
นี่พี่เห็นตรงนี้
สวยค่ะ
ตรงนี้
ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ ดอกเห็ดหัก โอ้ดอกสวย เห็ดเปาะง่าย
นี่พี่เห็นนู่น
โอ้ไก่ลูกสาว
ตรงนี้ด้วย
เก็บไหมลูก หนูเก็บไหมลูก
พี่เห็นตรงนี้
ปูตู
มา
เจออีกแล้วค่ะ ยืนรอแล้วคนหากลุ่มเห็ดให้เก็บ ตาดี โอ้ ดอกงามจ้ะ ปิ่มน้ำ หญ้ามอส สวยๆ หญ้ามอสชอบอากาศเย็นจัด ว้าว ดอกเล็กๆขออนุญาตข้ามนะคะ ปูตู้
มา
ยืนเฝ้า อู้สวยค่ะดอกเบ้อเร่อเลย ตัดกับหญ้ามอส เขียวๆ กลุ่มไหนอีกลูก
ไม่เลยค่ะ
ด้านหน้าค่ะ คนหากลุ่มเห็ดให้
นี่
โอ้ เก่งๆ หนูตาดีจังเลยลูก
นี่ เห็นตรงนี้ด้วย
เห็นอีกแล้วเหรอลูก โอ้หญ้ามอสฟุกๆ ปีนี้ออกไม่เยอะเท่าปีที่แล้วค่ะ ตรงนี้ มาพอน้ำค่ะ
ตรงนี้ด้วย
โอ้พออีกแล้ว ปีแต่ก้อนหลายหลาย ช่วงนั้น เขาแตกสปอร์มันบ่พอน้ำ มันก็เลยออกน้อยค่ะมองนี่ โอ้สวยสวย ตาดีจังเลยลูกเก่งเก่งเก่ง มันมองเห็นง่ายเนาะ เดินสบายด้วยป่าสวยสวยป่านี่ สวยไหมลูก โอ้หญ้ามอสสวยมากๆเลยค่ะ หญ้ามอสสวยมากๆเลยค่ะ หญ้ามอสธรรมชาติ ลูกสาวเข้าป่าหาเห็ดด้วยค่ะวันนี้บรรยากาศธรรมชาติว้าวเห็ดหักหมดแล้วค่ะเพื่อนๆปริมน้ำแฉะหมดแล้ว บ่เอาไปเนาะค่ะมันเปียกมันหักบ่งามค่ะ ไปหาดอกแข็งๆสดๆบานเต็มที่ปริ่มน้ำค่ะเพื่อนๆได้กลุ่มหนึ่งเดินมาตรงนี้ ลูกสาวกำลังพูด กำลังซน นู่น โอ้ด้านหน้าก็มีค่ะ แต่ว่า ว้าว ปริ่มน้ำ
ตรงนี้
ตรงนี้ ตรงนี้ก็ปริ่มน้ำอีกค่ะเพื่อนๆ
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ด้วย คนหากลุ่มเห็ดให้ หมดแล้วเนาะเจอเห็ดหนังแกะหนังไก่
ไอ้นี่มาเป็นนางไก่
หนังไก่ โอ้ยังสวยอยู่ค่ะเพื่อนๆล่ำปะกาปะ สวยๆเอาไปด้วยค่ะ เขาซิมีมูค่ะเห็ดอันนี้ ที่แพนเคยเก็บ ขันพ่อดอกหนึ่งละหา เลาะบริเวณใกล้ๆกัน เนี่ยค่ะ สวยอยู่ค่ะเพื่อนๆได้สองดอก ลูกสาวหาให้ โอ้หนูรู้จักเห็ดด้วยเนาะจำได้แม่เคยเก็บไปต่อ ไปต่อค่ะ ดูเห็ดที่ได้วันนี้ค่ะ ว้าวปูจู
มา
ได้เยอะไหม
อี
ดูค่ะทุกๆคน
อื
มีเห็ดอะไรบ้างหนังแกะหนังไก่ เห็ดมันปูด้วยดอกหนึ่งปริ่มน้ำ แฉะแล้วค่ะ เดินออกกำลังกายกับน้องเล่มปิ อ้าว สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณค่ะ
ที่รับชม อย่าลืม
ลาลี
ซับสไครบ์
ขับจะขาย
ให้หนู
ให้หนู
ด้วยนะคะ
หน่อยนะคะ
ปูจู
มา
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายมา